อะไรมีอะไรบัวอะไรอะไรอะไรมีอะไร
โจใส่ตัวเต็ง
ฝนตกฟ้ามันโดด
เกมนี้จะลูแปลว่าเอ้ยให้ลูแปลเป็นลูแปลนะทุกคน เจอลูแป
ไปโป้เป็นไหม
ลูแปดอ๋อ
โลกเป็นนะ
ไอ้ลูแปดตัวปลอม
พ่อ
ลูแปดตัวปลอมฮัลโหล
นะพ่อพ่อวะ ฮะ เออเออเจ็บเจ็บ อะไรนะ
เฮ้ยลูกเป็ดจะตายเอ้ยยังไงฮะ ยังไงยังไง ลูกเป็ดจะตาย เฮ้ยยังไงยังไงฮะ เอ้ยเย้ดาว เย้ดาวเสือครับ
First blood.
นักควบพองบ่ เอามันจะใช่
โอ้ อ๋อ
นักควบพอง
ลูกเป็ดดาวเฉย เฮ้ยลูกเป็ดดาวเฉยเฮ้ย อะไรวะลูกแปด ตัวจีเป้าเนี่ยฮัลโหล
Double kill.
เบอร์หนึ่งปากกา
ลูกเป็ดตัวจีเป้า
เป่าโป้อ่ะโอ้ยเหี้ย
โอ้ลูกเป็ดไกลเลยอ่ะลูกเป็ดตัวจีเป้าเนี่ยฮัลโหล
Need equipment.
อืม ลูกเป็ด <laughs> ไม่จะเชื่อเลยลูกเป็ดให้ที่หน้ามา
พี่อ๋อข้างในจะคิวฉันจะบอกนี่
โอ้โหลูกเป็ดตัว
นักควบโกแมงบ่ โอ้ ช่วยใช่ไม่ใช่ปะ ช่วยใช่โตตึงใช่ไหมว่า เออเออเออ ทุกแนวเบอร์สองของ
First blood.
ว่า จะ ได้ ไปหมักแตก แตกหนึ่ง
Double kill.
ตายมาแต่ทางไหนอีก
Triple kill.
สวย มาบอกไง บอกนั่งโคตรแต่งงานหรอ ให้แน่ปืน ไอ้อย่าง ให้แน่ปืนฮะ เอาไปยิง มามามา
First blood.
ไปตั้งเพจ ได้มามือหนึ่งนี่ ฮะ
Double kill.
ได้ได้ดอก โดดตึงโดดไหนคิววะ
Need equipment. Thanks. Need equipment.
ขึ้นแรงไรแรง เจ้าสายตู่ตึงโอ้ รอตี้อะเดี๋ยว เออซอยแน่ บอกมึง
Head there.
แม่แม่เจ้าสายตังให้บอก
Kill.
ไปเบอร์สี่
พอเลยเนี่ยลูกเป็ดตัวจริงอะโหล
โอ้
ลูกเป็ดครับแบงค์
อยากไปปากเบอร์สองอยู่หรอก
Need equipment.
แปดแปดไม่
มึงคิดว่าตัวนี้นะลูกเป็ดลูกเป็ดทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่ก็โอ้
ลูกเป็ดตัวปลอม
นะวะ
โอ้โห
ปืน
อะไรวะมึงคิดทำเหี้ยอะไรวะมันรู้ว่าสองแล้วเนี่ยโหเดาหมดที่เลยอะเขาไม่ได้เป็นลูกเป็ดตัวปลอม
จ้าคือจ้าแม่วันนี้นะ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วตั้งนะ
Help me!
Blood.
I need glue wall.
Double kill.
ได้ ได้แล้วเบอร์สองที่มาน้ำใจใต้แล้ว
Thanks. Need equipment.
ตายแน่
Double kill.
ไอ้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอมเอ้ยไอ้ตัวปลอม
Need equipment. Thanks.
โคฟ้องว่า
Need equipment.
ตัวปลอมถ้าลูกไปตึงจริงอ่ะตึงแค่ไหนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยลูกตัวปลอม
นัก ฟ้องว่าแหละ
Resources here.
ตัวปลอม
Want it, thanks.
เหี้ยตัวปลอม
นักทัวฟ้องบอกท้อมาฮะแตกตัวฟ้องเหรอ
First blood.
ลูกเป็นตัวปลอมเจอกันลูกเป็นตัวปลอมมาครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะลูกเป็นตัวปลอมไอ้ดูดูดูเดี๋ยวเราถือตัวให้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอมเอ้ยไอ้ตัวปลอมมึงจะสั่นตัวความแม่เลยเอาตัวปลอมพี่คนนี้น่าจะเป็นเป็นตัวปลอม
Double kill. Double kill.
ตัวปลอมตัวปลอมลูกเป็ดตัวปลอมลูกเป็ดตัวปลอมไอ้เหี้ยโง่เกิน
กูอยากกูเลยเตะปากหลุยหายเหรอ
ชูก็ไม่ได้เต้ไอ้ลูกเป็ดตัวปลอมทุงก็ไม่มี
ปลอมนะโคปองเหรอ
ไอ้ลูกเป็ดตัวปลอม
อ่ะ
ลูกเป็ดตัวปลอมไอ้เหี้ยนี่ก็ลูกเป็ดตัวปลอมเธอครับ
แล้วหัวผมหัว
Blood.
โอ้ยร้อยต้นไง
Double kill.